เอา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 ดูดูดูโอ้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 ลุกครับลุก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  โอ้ งาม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 ครับตัวนี้ สาม สอง หนึ่งไป โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนสวัสดีตอนเช้าๆครับเสาร์นี้มื้อนี้ครับ นาสากสิพามาเลาะสวนแล้วครับนี่ มาอาหารให้ป้าครับ นี่ครับอาหารป้าครับ เอามาให้ตอนเช้าๆว่างตอนไหนก็เอาให้ตอนนั้นพี่น้อง ก็เลี้ยงปลาไปแน่ครับกลับมาอยู่บ้านก็ทำเกษตรนำ ปลูกผักปลูกหญ้า โอ้ปลาซิวครับเต้นตุบตับตุบตับเลย ปวดปลากำลังขึ้นมาพี่น้อง ปีใหม่ก็สิสูบครับสานี่ครับเอาเปลี่ยนหน้ามันครับสามปีแล้วครับ เลี้ยงไว้สามปีสิเขาสิเขาปีที่สี่แล้วพี่น้อง สิถ่ายน้ำใหม่ครับแล้วก็สิเอาปลามาลงใหม่ นี่ครับ ปลาก็สิเล่าๆตัวละโลปลานิลปลาตะเพียนครับ ปลาทับทิมเนี่ยครับอืม นะครับ กุ้งหลายครับสานี่ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว นาซักมาใส่สาม สามด่างสาม สามมุงนี่ ครึ่งโลแหละครับ ช่วงที่มัน หนา หนาเกี่ยวเข่าพี่น้อง ก่อนหนานี้ครับ พี่น้อง มันก็เถียงครับเฮ็ดไว้แต่เช้าแล้วก็เอาเฟืองไว้นำครับเฟืองมันบ่มีหม้องไว้ก็เลยเอาไว้ในเถียง ร้อยกว่าก้อนครับเกือบถึงสองร้อยพุ่นแหละปีนี้ ช่วงนั้นนะหาเฟืองยากยากหาซื้อไผก็บ่มีไผขาย เลี้ยงงัวไปนำครับพี่น้อง ไปพี่น้องเอาให้แล้วก็สิพาไปเข้าสวนผักครับ นี่ครับ พามาเก็บบักแตงครับ เก็บซื้อมือครับตอนเช้ากันเวลาบ่ว่างก็เก็บตอนแลงครับ ป่าแตงกวาครับพี่น้อง ฝั่งนั้นก็ ไอ้ถั่วฝักยาวครับสองคู่สอง กินแหน่ขายแหน่พี่น้อง ขอบคุณกับบักอื้อครับหรือว่าฝักทอง บักอื้อก็กำลังหน่วยดกครับดอก แป้งนี่ก็ สองหนาน ก็ลงหัวหอม หอมแดง นี่ครับ กำลังแท่งนอกำลังเห็นใบขึ้นมาครับ นี่ครับเมื่อวานก็เก็บไปครับ ผักทั่วกับบ่ไข่ดกปานใดพี่น้อง ใบกูดกูดก็มีจัก ปัญหาแก่จังไดก็ไผหูก็บอกน่าซักให้เด้อพี่น้อง ปลูกใหม่ครับมือใหม่ นี่ครับ ย้อนซ้อนครับ คนครับ ปลาบักแตง บักอื้อ วันนี้ก็ดินมาลงซิบรถครับ มันต่ำ เดี๋ยวนะซักก็ว่าสิปลูกบักพริกสามสามเดือนอยู่บักพริก จินด้านี่แหละครับแล้วก็ สิลงหัวหอมจากแป้งสองแป้ง คอกหมูหักบ่ได้เลี้ยงอะไรแล้วครับ หัว อาหารกับแพง ลูกหมูกับแพงเลยปล่อย ทีมไว้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แทนครับนี่ เป็ดก็เลี้ยงไว้บ่ได้ หมามากัดเบิด เห็ดเป็นร่องๆเลยครับนี่นาซากะสิ เอาน้ำลงในร่องนี่ครับ บ่ต้องหดพี่น้องเอาน้ำลงในร่องให้มันซึมเองครับพี่น้อง ก็กำลัง เป็นพุ่มเป็นพุ่มมันเฮาเดิน กำลังแตก แตกแหนงแตกยอด จอดอกไหมครับ มะเขือก็เก็บไป สามเทือแล้วพี่น้องแต่ว่าหักบ่ได้หลายดอกมันกำลังเป็นหน่วยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ปลูก บัวพร้อมครับกำลังขึ้นเครือขึ้นข้าง ก็กันเป็นหน่วยมานี่ก็พอได้เช้าละ สิบยี่สิบบาทอยู่ครับพี่น้อง พอทุยๆท้ายไปค่า ไฟค่าน้ำ วันนี้สภาพพี่พ่อน้องมาเก็บบักแตงเลยครับนี่ บักเขือก็มีคนสั่งอยู่ครับแต่ว่าหักหน่วยก็ บ่ทันใหญ่เก็บหมู่บ้านนี่ มันบ่คู่กัน เพิ่นอยากกินมันก็บ่ได้กินบางคน มันกำลังเป็นหน่วยครับในตลาดก็แพงครับบักเขือ แต่นาสาขายโลยี่สิบบาทเด้อพี่น้องใครอยากได้ก็ สั่งเลยครับ แต่ว่าหากบ่อยู่ใกล้ก็ส่งบ่ได้เด้อ ส่งได้แต่ในหมู่บ้านนี่แหละครับแล้วก็ออมแอมนี่เนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเพิ่นกัน เพิ่นสั่งมา นั่นครับ ใหญ่เร็ว นี่ครับ เก็บหน่วยใหญ่ไว้กับบ่ มันบ่กรอบมันบ่ ต้องเก็บหน่วยน้อยๆ เพราะกำลังกินนี่กำลังกรอบๆนี่ครับรุ่นนี้ครับ พอได้เช้าละ สามถุงสี่ถุงอยู่ ได้ปลูกบ่หลายครับปลูกบ่เป็นปลูกเล่นเล่นหัวไปพอได้กินได้ขายครับ บ่ได้ปลูกหลาย ปลูกซ้ำแห้งเฮานี่แหละครับ หดได้แต่ว่าใส่น้ำ บ่ได้ใส่น้ำประปาเด้อครับใส่น้ำสะน้ำสาเฮานี่แหละ ใส่ไดโวครับ สูบขึ้นเอา บักถั่วกับพวกสิพวกเก็บแล้วพี่น้องนี่หน่วยมัน ก็ว่าให้เก็บหน่วยใหญ่ตรงๆเนี่ยมันจังพ่อ จังพ่อตามสมพี่น้อง นี่ครับ ก็สิได้พ่อสิบบาทอยู่ที่กันเก็บนี่ สิบบาทก็ นี่ ตัดร้านค้ากันนับประมาณหาหน่วยเนี่ยครับ แต่นาซักนี่ประมาณสามขีด ขายครับ ได้เก็บบักแตงก่อนเด้อครับพี่น้อง ค่อยๆเก็บเด้อพี่น้องใบหักก็มีครับ เขาไป เก็บหญ้าบักแตงครับที่เฮาเฮา เปิดกันแน่บ่เห็นได้พี่น้อง ใบมันบังครับพี่น้องแต่รุ่นนี้ครับบ่ทันเก็บครับนี่ ปล่อยไว้จักมื้อหนึงมื้ออื่นจังมาเก็บ เก็บไปเก็บมากอะ พอหน่วยใหญ่ ทำแขนก็มี มันบ่ได้ เก็บมองบ่เห็นแต่ละมือครับ เออสิเก็บพี่น้องนี่มัน หน่วยบัวงามเก็บออก นี่แมงก็มา มาเจาะมาหยังครับบ่ได้ลงยามัน นี่ครับ บ่ได้ฉีดยาพี่น้องเก็บบักแตงกะ เก็บแล้วแล้ว ตอนนี้ก็เก็บกองกองไว้เก็บใส่ถังครับ นี่ เรื่องพี่น้อง มือได้เนี่ยบ่เห็นครับ หน่วยครับ กับพ่ท่านแก่ครับพี่น้องพ่ท่านแก่นี่กำลังตำส้มแสบๆนี่ครับ เพราะว่าเฮาเริ่มเก็บไปมือหนึงมันก็สิหน่วยยาซ้ำนี่ครับ วุ่น กันเฮาเก็บรุ่นนี้มันก็กำลังแก้วกำลัง กินเล่นกินหยังนี่กรอบหวานนี่ครับนี่แป้งกว่าปลูกเองครับ บ่ได้ใส่ หยังหลายสารเคมีเคมือก็ บ่ต้องใส่ ครับ เก็บใส่ถังก่อนพี่น้อง หน่วยงามแน่หน่วยกล้องแน่ก็มีผสมผสานกันแหละพี่น้องเอ้ยปลูกของ จะให้งามสุหน่วยก็เป็นไปบ่ได้เนาะ นี่ก็เอิ้นหน่วยกล้องครับนี่ หน่วยมันบ่สมบูรณ์ ยังน้อยๆก็ยังหลายอยู่ครับพี่น้องเก็บขายนำ ตลาด นัดคลองถมแน่พี่น้อง ฝากแม่ไปขายแม่ก็ขายของตลาดผู้เฒ่าเนาะ ผู้หูอยู่หูเศร้านี่ครับ มองนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ โอ้ยนี่นี่นี่ครับ นี่นิดนึงครับ นี่มองนี่สอง มองนี่อีกนิดนึงครับเงา จุ่มนี่หาหน่วยครับ กำลังกินเลยกำลังแสบๆเลยรุ่นนี้ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม อืมพี่น้องเอ้ยจังเลยมองนี้ กำลังกินเลย สี่ หาอีกหน่วยหนึ่งครับนี่ หาหน่วย อีกหน่วยที่หกจุพี่พี่น้อง นี่ครับ จุ่มเดียวครับนี่หน่วยหนึ่งครับ นี่ครับโอ้พี่น้อง นี่มันงามสั่ง นี่ครับ มาหมุนอยู่หมองเดียวครับ ผมนี่เงานี่ครับต้นนี้ครับเจ็ดหน่วยพี่น้อง นี่ตัวหน่วยงามๆครับ บักแตงโมกับปลูกครับนี่ปลูกเสริมไปครับ กำลังจอหน่วยกันกับแตงโม นี่ครับ แตงโมกับปลูก ไปประมาณสิบหลุมครับซื้อมาซองหนึ่งก็เรื่องเรื่องปลูกไว้เพื่อได้กินครับพี่น้อง ก็งามของเขาอยู่ได้แล้วแต่ปกติผมก็เขาก็บ่ได้หดน้ำเดี๋ยวแต่ของนาซาก็หดอยู่ครับมันอยู่ไกล สระไก่ยังก็ได้หดไปนำกันนะพี่น้อง เอ้ย ไผอยู่ไกลอยู่ใกล้มาเด้อไผอยากกินบักแตงมาหานาซักครับ ขันมาสาคนนี้ไหว้ครับบักแตงว่าครับ ผลผลิตมันเก็บได้บ่ด้นครับ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เบิด หน่วยก็สิบ่ได้งาม ก็จะได้เลือทิมก็จะได้ปลูกลงบักแตงโอ้ยลง ไอ้ บักพริกต่อพี่น้อง วันนี้ก็จะเอาบักพริกมาลงเด้คันมันเก็บ ทำลายไอ้ เบิดอายุมันนะ บักแตง เพราะว่ามันเก็บได้ประมาณสามอาทิตย์สี่อาทิตย์นี่แหละครับ พอถึงเดือนดอกพี่น้องบักแตง แต่ว่าปลูกประมาณสี่สิบห้ามื้อครับก็ได้กินหน่วย หลังจากนั้นก็เก็บได้ สามสี่สุดก็เบิดซ้ำ เศร้างาม ใบมันสิตายเองครับพี่น้อง โอ้หมองนี้ท่านพ่อเก็บพี่น้องโอ้หน่วย หน่วย เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ รุ่นนี้นี่ มาเอิญครับเอิญเศร้า ครับ พูนครับหน่วย คำว่าได้เก็บมือหนึ่งนี่รุ่นนี้แล้วครับนี่ รุ่นตั้มสมแล้วครับ นี่ครับ ปลูกก็บ่ได้ไปขายทรงขายหยังหรอกครับขายแต่ในบ้านตั้งไว้ในนาเฮือนไผผ่านมา ก็ซื้อไผ คันไปขายตามหมู่บ้านอื่นก็พอ ขายได้ขายดีอยู่พี่น้อง แต่ว่านาซักบ่ได้ไปขาย ก็ขายไว้อยู่แถวตั้งไว้อยู่แถวหน้าบ้านครับ คนในหมู่บ้านขี่รถผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็ เห็นเพิ่นก็ยาเพิ่นก็ซื้อไปแหน่คนละถุง ครับ คลิปนี้ก็เก็บบักแตงครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สายแล้ว แดดออก เวลาบักแตง สั่งกิโล ไปขายแล้วพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ